จิตรกรออนแอร์
ตอนนี้เนี่ยคือคนอาจจะสนใจกับการเลือกตั้งซ่อมในพื้นที่กทมเขต 9
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่ของ
สมรภูมิเดือดมันอยู่ที่ชุมพรกับสงขลา
ชุมพรและสงขลาก็น่าสนใจค่ะโดยเฉพาะคำเรียกว่าเป็นคำตัดพ้อของคุณสาธิตวงศ์หนองเตย <laughs> วันก่อนให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกโหรู้เลยว่าเลือกตั้งภาคใต้รอบนี้เพราะคุณสาธิตดูแลภาคใต้ดูเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ของประชาธิปัตย์อยู่นะคะ
ชุมพร ครับ
บอกว่าเลือกตั้งรอบนี้เหนื่อย
อืม
เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลแทนที่จะมาเป็นพันธมิตรกัน
ครับ
กลับต้องมาแข่งกันเองมาสู้กันเอง ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> ทีนี้ประเด็นนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่
พูดเพื่อ
ฮะ ก็
นึกว่าเขาจะมีมารยาทขึ้นมาเหรอ
คงไม่มีเพราะว่าตัดสินใจส่งแล้ว
เขาไม่มีตั้งแต่แรกแล้วเขาจะฉกตัวชุมพรไปตั้งแต่ต้นแล้วด้วยซ้ำ
แต่พูดแบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นการสะท้อนถึงความสัมพันธ์
อืม
นะระหว่างกปปส.แล้วก็รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ครับ
นะคะว่าก่อนหน้านั้นอาจจะมองว่าเป็นเนื้อเดียวกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณสาธิตพูดมาคำนึงบอกว่าดูแล้วน่าจะ converse น่ะ
อืม
ทางใครทางมันเนี่ยนะคะ
มันควรจะ converse ตั้งนานแล้วครับ
<laughs> คุณสาธิตวงศ์หนองเตยค่ะผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรของประชาธิปัตย์นะคะพูดถึงกรณีที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าเหนื่อยมากกับการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เพราะว่าถูกเพื่อนรุมกินโต๊ะมาสู้กันเองสาหัสค่ะบอกว่าตอนนี้สาหัสเดี๋ยวนี้แปลกพอพัก
ทำใจให้ชินเถอะประชาธิปัตย์ยังสู้กันเองตั้งเยอะแยะในพื้นที่ภาคใต้อ่ะ อย่าพูดถึงคนอื่นเลยเอาพวกเดียวกันนี่แหละ
<laughs>
จงชินซะเถอะแม้กระทั่งในจังหวัดตรังที่คนอยู่ก็ใช่ว่าจะดีกัน
ค่ะแต่ว่าคือประมาณว่าพอประชาธิปัตย์พูดเรื่องมารยาท
อืม
พรรคอีกพรรคหนึ่งก็บอกนี่มันเป็นเรื่องประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นก็ต้องเหนื่อยแบบนี้แหละเพราะทุกที่ที่เราส่งสมัครรับเลือกตั้งพลังประชารัฐก็ส่งอย่างที่สวีชุมพรพรรคประชาธิปัตย์ก็ตั้งเวทีที่สวีแต่พลังประชารัฐไปตั้งเวทีห่างจากประชาธิปัตย์500
เออ
เมตรเท่านั้นเองนะคะ และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
เหมือนเปิดเซเว่นแข่งกันยังไงไม่รู้
โอ้อยู่ติดกันเลยนะคะและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ไปชุมพรถึง2ครั้งสงขลาอีก2ครั้งนักข่าวเลยถามว่าคุณสาธิตกับคุณลูกหมีชุมพรจุนสายเนี่ยเป็นกปปส.เป็นเนื้อเดียวกันกับรัฐบาลปัจจุบันหรือเปล่าคุณสาธิตบอกว่าผมว่ามันจะ converse ทางใครทางมันเข้าไปทุกทีความรู้สึกของคนกปปส.กับบิ๊กใหญ่ๆในรัฐบาลชุดนี้ในยุคที่มีการต่อสู้กันมีเป้าหมายเดียวกันคือระบอบทักษิณแล้วก็รัฐบาลนี้ก็มีจุดยืนตรงข้ามกับระบอบทักษิณกับคนที่ร่วมต่อสู้กับระบอบทักษิณด้วยกันโดยแนวคิดโดยทิศทางโดยยุทธศาสตร์ควรจะเป็นพันธมิตรกันหรือเปล่าแต่วันนี้เป็นเพราะความต้องการอยู่ในอำนาจหรือเพราะคนที่เป่าอยู่ข้างๆก็เลยปฏิบัติต่อมิตรเป็นศัตรูเนี่ยนะคะนักข่าวเลยถามว่าระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับคุณเนวินกลัวใครมากกว่ากันแหม คุณสาธิตก็เลยบอกว่าวิธีคิดในการทำการเมืองของคุณเนวินเนี่ยยังเข้าใจถึงความเป็นเพื่อนเป็นมิตรมากกว่ารู้จังหวะรู้หลบรู้หลีกรู้ผ่อนรู้แรงแต่คุณธรรมนัสเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่ออะไรไม่มีมิตรมีแต่เป้าหมายที่ต้องชนะเท่านั้น
ขณะที่คมชัดลึกเจาะประเด็นร้อนก็วิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับว่าหลังจากคุณสาธิตตั้งคำถามเรื่องแนวคิดทิศทางยุทธศาสตร์และความสัมพันธ์แล้วเนี่ย คมชัดลึกบอกว่าเป็นที่รู้กันว่าเลือกตั้งซ่อมเขต1ชุมพรพรรคพลังประชารัฐนั้นเสียรังวัดจากอาการยึกยักเรื่องการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแต่เมื่อพิสูจน์ทราบว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าจะไม่มีคนมาตามนัด ย้ายมาสังกัดตามสัญญาเพราะเลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ลูกหมีชุมพลจุลใสจะอย่างไรก็ไม่มีวันทิ้งสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขากปปส.ยิ่งทำให้พลังประชารัฐต้องปักหมุดวางหมายยึดพื้นที่เลือกตั้งเขต1ชุมพรมาให้ได้ในขณะที่อำนาจอยู่เต็มมือเป็นธรรมดาของพื้นที่อย่างประชาธิปัตย์จะต้องเดือดเนื้อร้อนใจเพราะยังมีศิริศักดิ์อ่อนละไมจากประชาธิปัตย์ด้วยกันเองไปเป็นเรี่ยวแรงให้แก่ทนายแดงอีกด้วยหากยังจำกันได้การเลือกตั้งซ่อม 16 มกราคมหรืออีกไม่ถึง2 สัปดาห์นี้ไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดชุมพรแต่ที่ออกมาเคลื่อนไหวก่อนและดูเหมือนเงียบไประยะหลังคือการเลือกตั้งเขต 6 สงขลาที่เดชอิดขาวทองรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใหม่ๆหมาดๆในการประชุมที่ผ่านมาส่งศรีภรรยาสุภาพรกำเนิดผลชนกับอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ว่ากันว่าเขตนี้ก็หนักไม่แพ้ชุมพรนะครับแต่ผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมสงขลายอมกลืนเลือดไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาว่าเจอสหบาทาอย่างไรบ้างในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำแห่งชาติการลงพื้นที่เลือกตั้งซ่อมช่วงโค้งสุดท้ายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณย่อมกระทำได้และในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ไม่แปลกที่จะลงไปช่วยลูกพรรคหาเสียงการออกมาตีโพยตีพายรำลึกความหลังของผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดชุมพรของพรรคประชาธิปัตย์จึงเป็นเหมือนดัชนีชี้วัดว่าประชาธิปัตย์กำลังเพลี่ยงพล้ำ
ค่ะตัวละครอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือคุณศิริศักดิ์อ่อนละไมซึ่งออกจากประชาธิปัตย์ไปสนับสนุนทนายแดงจากพลังประชารัฐมีการวิเคราะห์กันว่าการไปในครั้งนี้เนี่ยคือการต้องการชำระแค้นกับตระกูลจุนใสนะคะ
แล้วก็ซื้อกรมธรรม์ประกันอนาคตให้ลูกชายด้วย
วันนี้คอลัมน์ท่องยุทธภพโดยคุณขุนน้ำหมึกค่ะได้เขียนกรณีของคุณศิริศักดิ์อ่อนละไมเอาไว้นะคะบอกว่าแค้นนี้รอมา10 ปีค่ะ <laughs> ศิริศักดิ์อ่อนละไมอดีตสสชุมพร6 สมัยทิ้งชวนไปซบพลเอกประวิตรขอโอกาสล้างแค้นตระกูลจุนใสนะคะการเมืองภาคใต้เปลี่ยนศิริศักดิ์อ่อนละไมห่วงลูกชายจะไร้ที่ยืนในชุมพรจึงออกแรงหนุนทนายแดงคว้าเก้าอี้สสให้พลังประชารัฐเพื่อเติมเครดิตให้กับตัวเองศิริศักดิ์เนี่ยพ่ายตระกูลจุนใส3 ครั้งในสนามเลือกตั้งเที่ยวนี้จึงขอพึ่งบารมีป้อมธรรมนัสสางแค้นที่ค้างคาใจ วันที่ 7 มกราคม 65 พลเอกประวิตรมีคิวไปราชการที่ชุมพรดูเรื่องการบริหารจัดการน้ำและที่ดินล็อกเป้าเอาไว้ที่อำเภอเมืองกับอำเภอสวีค่ะอันเป็นพื้นที่เขตเลือกตั้งหนึ่งที่กำลังมีการหาเสียงกันอย่างดุเดือดการไปชุมพรของบิ๊กป้อมเที่ยวนี้ย่อมต่างจาก2ครั้งก่อนหน้าตอนเดินทางไปชุมพรเมื่อปลายปี 64 ตอนที่ลงพื้นที่สวีนะคะตอนนั้นมีคุณชุมพลจุนใสอดีตสสชุมพรยกทีมไปต้อนรับอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งเมื่อ 13 ธันวาคม 64 พลเอกประวิตรไปหลังสวนกับท่าตะโกก็มีคุณลูกช้างสุพลจุนใสสสชุมพรพรรครวมพลังประชาชาติไทยไปให้การต้อนรับพร้อมกับทีมอบจ.ชุมพรแต่แน่นอนรอบนี้ก็จะต้องมีศิริศักดิ์อ่อนละไมในฐานะพี่เลี้ยงทนายแดงไปต้อนรับนะคะศิริศักดิ์อ่อนละไมหรือพรมาลัยเป็นตัวละครสำคัญที่ทำให้ร้อยเอกธรรมนัสพลิกเกมใหม่ไม่เอาตระกูลจุนใสและเดินหน้าหวังคว้าเก้าอี้สสชุมพรให้ได้เนื่องจากสราวุธอ่อนละไมยังเป็นสสชุมพรเขต2ศิรศักดิ์จึงขอลาออกจากประชาธิปัตย์เพื่อไม่มีข้อครหาซึ่งจริงๆแล้วสภาพของค่ายประชาธิปัตย์เมืองชุมพรก็แยกเป็น2ขั้วมานับ10ปีแล้วนับตั้งแต่ลูกหมีชุมพลจุนใสลงสนามการเมืองโดยการสนับสนุนของสุเทพเทือกสุบรรณ หลังพ่ายแพ้จากสนามอบจ.ชุมพรศิริศักดิ์อ่อนละไมก็ซุ่มรอเวลาการกลับสู่สนามเลือกตั้งซึ่งในส่วนตัวก็สนิทสนมกับทนายแดงจากพลังประชารัฐอยู่แล้วเมื่อมีข่าวพลังประชารัฐไม่ส่งผู้สมัครสสชุมพรเขต1ศิริศักดิ์เลยอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะถ้าหากหลานชายชุมพลจุนใสได้เป็นสสและสุพลจุนใสย้ายมาพลังประชารัฐพร้อมจัดทีมผู้สมัครสสชุมพรสมัยหน้าย่อมส่งผลสะเทือนถึงสราวุธอ่อนละไมลูกชายของเขาที่เขต2 23 ธันวาคม 64 ศิริศักดิ์อ่อนละไมอดีตสสชุมพรจึงพาชวลิตอาจหารหรือทนายแดงเข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับร้อยเอกธรรมนัสที่บ้านป่ารอยต่อคุยกัน4คนจนได้ข้อสรุปว่าพลังประชารัฐจะส่งทนายแดงลงสนามดังนั้นการหาเสียงในชุมพรวันนี้ศิริศักดิ์จึงเปรียบเสมือนผอ.เลือกตั้งตัวจริงค่ะเพราะว่าสันติพร้อมพัฒน์
ไม่พร้อม
ไม่เคยโผล่หน้ามาชุมพรเลย
<laughs> ก็พร้อมพัดไม่ได้พร้อมโผล่นี่
ไม่พร้อม คุณสันติเนี่ยได้รับการวางตัวเป็นผอ.เลือกตั้งนะคะแต่ไม่เคยโผล่มาที่ชุมพรเลย
ครับ
นะคะเขาก็เลยมองว่าตัวจริงเสียงจริงคือคุณศิริศักดิ์อ่อนละไมมากกว่าแล้วก็บอกว่าศิริศักดิ์อ่อนละไมนั้นเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของพลังประชารัฐค่ะมองในอีกแง่หนึ่งก็มีประสบการณ์มีลูกเก๋าแต่อีกแง่หนึ่งศิริศักดิ์แพ้ทางตระกูลจุนใสนะคะเพราะถ้าย้อนไปดูสถิติเก่าๆศิริศักดิ์ลงสนามนายกอบจ.ชุมพรมา3ครั้งแพ้หมดค่ะไล่มาตั้งแต่ปี 51 มาจนปี 55 ก็แพ้เนี่ยนะคะก็เลยมองว่าอันนี้เนี่ยแพ้มา3ครั้งซ้อนแล้วรอบนี้จะชนะหรือไม่
ครับต่อเนื่องกันที่สงขลานะครับสาธิตวงศ์หนองเตยอีกแล้วครับท่าน <laughs> ไปช่วยปราศัยที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาก็ให้สัมภาษณ์สื่อหลายสำนักว่าการเลือกตั้งซ่อมเขต6สงขลาผู้สมัครสสประชาธิปัตย์นี่เจอศึกหนักทั้งพรรคร่วมรุมกินโต๊ะแถมมีกลไกอำนาจรัฐเข้าแทรกแซงนอกจากนี้ในบทวิเคราะห์อันนี้ก็ยังเติมเข้าไปอีกว่าปฏิญญาสงขลาก็ถูกฉีกทิ้งด้วยนะครับ เขาบอกว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วเดชอิศขาวทองได้เป็นสสสมัยแรกและเป็นหนึ่งใน3สสสงขลาค่ายประชาธิปัตย์ที่รอดจากพายุลุงตู่มาได้เพราะสงขลามีสส8คนพลังประชารัฐคว้าไป4ภูมิใจไทยคว้าไป1รวมเป็น5ที่สำคัญสส5คนดังกล่าวล้วนเป็นหน้าใหม่เข้าสภาสมัยแรกซึ่งเป็นภาพสะท้อนจากการเลือกตั้งที่สงขลาทำให้มีกระแสว่าคนใต้ทิ้งประชาธิปัตย์แล้วดังนั้นภารกิจแรกของเดชอิศในฐานะแม่ทัพศึกสงขลาจะแพ้ไม่ได้ในรอบนี้ครับหากต้องการเรียกความเชื่อมั่นและความศรัทธาต่อพรรคประชาธิปัตย์กลับคืนมาทีนี้เดชอิศขาวทองเขามีบุคลิกโดดเด่นคือใจถึงพึ่งได้จนได้รับเลือกเป็นรองหัวหน้าพรรคที่ดูแลภาคใต้ฉะนั้นเมื่อมีศึกเลือกตั้งซ่อมสสสงขลาเขต6แทนที่ถาวรเสนเนียมอดีตสสสงขลาหลายสมัยเดชอิศตัดสินใจส่งคุณนายน้ำหอมหรือสุภาพรกำเนิดผลศรีภรรยาลงสนามเดชอิศมองว่าจุดแข็งของสุภาพรคือความเป็นผู้หญิงแกร่งที่คนสงขลาพร้อมให้โอกาสทำงานอีกทั้งจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่เพราะสงขลาไม่เคยมีสสหญิงมาก่อนเขาจึงชูแคมเปญเลือกผู้แทนหญิงคนแรกของสงขลานะครับบทความนี้เท้าความไปว่า 24 มีนาคมปี 2562 เดชอิศขาวทองกับนักการเมืองรุ่นพี่คือถาวรเสนเนียมเนี่ยนัดสสจากทุกพรรคมานั่งคุยกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นวันชัยปริญญาสิริจากพลังประชารัฐศาสตราศรีปานจากพลังประชารัฐพยมพรหมเพชรจากพลังประชารัฐร้อยตำรวจเอกอรุณสวัสดีจากพลังประชารัฐเดชอิศขาวทองจากประชาธิปัตย์ถาวรเสนเนียมจากประชาธิปัตย์ณัชนนท์ศรีก่อเกื้อจากภูมิใจไทยสุรินทร์ปาลาเร่จากประชาธิปัตย์ทุกคนพร้อมจับมือกันเพื่อพัฒนาสงขลาในว่านี่เป็นปฏิญญาสงขลาที่ลูกสงขลาทั้ง8เห็นตรงกันว่าหมดเวลาทะเลาะกันลดความขัดแย้งเป็นต้นแบบในการทำการเมืองยุคใหม่เพื่อประชาชนการพบกันวันนั้นมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นผู้แทนคือผู้การชาติหรือพันเอกสุชาติจันทรโชติกุลในฐานะแม่ทัพภาคใต้ของพลังประชารัฐเวลานั้นผ่านไปเพียงปีเศษมีการเลือกตั้งนายกอบจ.สงขลาค่ายประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐต้องห้ำหั่นกันคำว่าปฏิญญาสงขลาก็ปิดฉากลงตั้งแต่วันนั้นครั้นถึงคราวเลือกตั้งซ่อมสสเขต6พันเอกสุชาติจันทรโชติกุลซึ่งลาออกจากพลังประชารัฐไปอยู่พรรคกล้าก็ส่งคนลงสนามเลือกตั้งซ่อมด้วยส่วนสสอีก4คนของพลังประชารัฐบวกอนุมัติมาอามัดอดีตสวสายตรงลุงป้อมก็เดินช่วยหาเสียงอนุกูลพฤกษานุศักดิ์เต็มที่ยังไม่นับภูมิใจไทยที่โกเกียะกับเจเปียะนะครับพิพัฒน์นาทีรัชกิจประการซุ่มฟอร์มตัวผู้สมัครสสสงขลาสมัยหน้าต้องการเก้าอี้เพิ่มอย่างน้อย1ที่นั่ง ก็เลยทำให้พื้นที่ของสงขลานั้น เต็มบ่าของเดชอิศขาวทองเลยนะครับคำพูดของสาธิตวงศ์หนองเตยที่บอกว่าเดชอิศขาวทองเจอรุมกินโต๊ะจากพรรคร่วมรัฐบาลเห็นจะไม่ผิดไปจากสภาพความเป็นจริงมากนัก
เจอฉีกปฏิญญาเข้าไปนะคะ
ครับโซ่โซ่
<laughs>
จิตกรออนแอร์